ทอง มาหายาย มาปฏิบัติพัดวีให้ยายนั่งข้างขวายาย นางวันทองห้าใจ สวยมาก มีเพื่อนชื่อนางแก้วกิริยา เดินทางมาจากกาญจนบุรี เป็นเพื่อนนางวันทองห้าใจนั่งข้างกัน กาญจนบุรีมีหุบเขาใหญ่ ชื่อว่าหุบเขานางพันธุรัตน์นอนตะงานอยู่ด้านหลังยาย วันหนึ่ง หุบเขานอนด้านหลังยาย วันหนึ่ง หลานของยาย น้องอุณรุต เดินทางมาหายาย หลานยายหลานสุดโปรดของคุณยาย หิ้วปลาร้า มาฝากยาย โอ้น่ารักมากลูกเอ้ย ขณะนั้น นางมิ้น นางมิ้นเป็นข้ารับใช้ในบ้านของยาย ได้มาถูบ้านนะยาย ถูไปรอบๆไปทั่วบ้านนะ เออ ยายจะเล่าเอาละเมื่อหลานๆมาครบแล้วยายก็จะเล่านิทานให้ฟัง อุณรุต อุณรุตเอ้ย หนูเคยฟังนิทานเรื่อง เงาะป่าซาไกไหม เออ วันหนึ่ง มีเจ้าเงาะเดินทาง ลอยแรมมาจากป่าไกล ได้มองหาเขียดตะปาด วิ่งตามอึ่งอ่างคางคก กระโดดยกยกไหวไหว เดินทางมาจนถึงหุบเขา นางพันธุรัตน์ เดินทางมาถึงป่าพันธุรัตน์ ได้ฝ่าฟันป่าดงพงไพร โดยเอาไม้งามฟันฝ่าป่าดงพงไพรพงหญ้าหนามสแก เดินทางจนเหนื่อยเงาะป่าเดินทางจนเหนื่อย รู้สึกปวดอุจจาระ จึงเอาไม้ฟันถางป่าแล้วนั่งอุจจาระ กระดกก้นไปมาพระถ่ายท้องเสียปูดป้า เมื่อขับถ่ายเสร็จแล้วเจ้าเงาะก็เดินทาง เพื่อจะไปหา นางอะไรเนาะแฟนเขาน่ะ นางมิ้นแฟนเงาะป่าชื่ออะไร ชื่อนางรจนา หาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ เดินไปจนถึงหน้าเขาพันธุรัตน์เงาะป่าเดินไปจนถึงหน้าเขาพันธุรัตน์ ถึงยังอ่ะเดินทางไปถึงหน้าเขานางพันธุรัตน์
พันธุรัตน์เอ้ย พันธุรัตน์เอ้ย
นางพันธุรัตน์ได้ยินเสียงเงาะป่าตะโกนนางเลยก็ตื่นขึ้นมาจากหุบเขาที่นางนอนอยู่ นางก็ตกใจว่าใครเรียกตกใจกระโดดโค้ม เงาะป่าก็ตกใจใหญ่ วิ่งหนีลนลานไปทั่ว นางพันธุรัตน์ก็วิ่งตามนึกว่าผัวหล่อนมา นางก็เลยคิดว่าผัวหล่อนมาวิ่งไล่ตามจับผัวหล่อนใหญ่เลย วิ่งเท่าไหร่ตามเท่าไหร่ก็จับเจ้าเงาะไม่ได้ จนในที่สุดเจ้าเงาะหมดแรงเพราะขี้ท้องเสียเมื่อกี้ นอนหมดแรงอยู่ในป่า ในที่สุดนางพันธุรัตน์ก็เจอเจ้าเงาะ โอ้สามีของฉัน ในใจก็นึกดึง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 นางพันธุรัตน์ก็ทำเอวดึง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  จะเข้าไปปั้มเงาะป่า ทันใดนั้น นางฟ้าชื่อชาลวี ปรากฏกายขึ้นมา เอายายเล่าแล้ว ยายเล่าถึงตอนนางฟ้าชื่อชาลวีปรากฏกาย นางฟ้าก็ค่อยๆเหาะมา เหาะขึ้นมาหาเจ้าเงาะ